สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ โอ้โหครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการจับเข่าคุยแฟนมวยอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้เองครับก็อยู่กับการจับคู่ของแฟนมวยครับ ว่าอยากให้ใครเจอใคร และซึ่งในคู่นี้เองครับ แฟนมวยไม่ยอมครับ จะเอาจะเอาจะดูให้ได้ครับ จะเอาจะดูให้ได้ น้ำหนักไม่เกี่ยวทุกอย่างไม่เกี่ยวจะดูครับสำหรับคู่นี้ครับ ก็ไม่ใช่คู่อื่นคู่ไกลที่ไหนเลยครับ นั่นก็คือเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับทางด้านเจ้าแฮกเกอร์ตี้ ราชัน สอง เข็มขัดของรุ่นแบนตัมเวทนั่นเองครับ ซึ่งดูรวมๆจากการสำรวจแล้วครับ ความต้องการของแฟนมวยนั้นก็ถือว่าคู่นี้มาแรงที่สุดครับ ในการจับคู่สำหรับคู่มวยที่แฟนมวยอยากดูครับ ซึ่งทั้งคู่เองครับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับในอดีตเคยเจอกันมาแล้วนะครับ ซึ่งในไฟต์นั้นเองครับก็จบไปเพียงยกที่ สอง เท่านั้นครับ ซึ่งในศึกวันนั้นเองครับก็ถือว่าสู้กันได้สนุกครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เองเราก็รู้อยู่แล้วครับ เรื่องหลักเหลี่ยมสไตล์มวยครับเขาเป็นมวยชิงจังหวะ สอง เข้าได้ออกได้เข้าเร็วออกเร็วครับ พลังหมัดพลังเตะครับ แต่ซึ่งวันนั้นเองครับทางด้านเจ้าซูเปอร์เล็กเองครับก็โชว์ให้เห็นความเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกถีบขาตัดครับ ล้มไปกองกับพื้น ยับยับยับวัดระยะจะเตะซ้ายเตะขวาครับ ทางด้านเจ้าซูเปอร์เล็กเองครับ และก็ลูกที่เด็ดขาดครับก็คือลูกกระโดดศอกเนี่ยแหละครับ กระโดดสับเข้าไปตรงที่คิ้วของทางด้านเจ้าแฮกเกอร์ตี้ครับ ก็เลยทำให้กรรมการจับแพ้ไปในที่สุดในยกที่ สอง ขึ้นมายกที่ สาม ก็เลยโบกมือ bye bye ไม่ได้ชกเลยครับ แต่ทางด้านเจ้าแฮกเกอร์ตี้เองครับก็มีอาการแบบไม่พอใจสักเท่าไหร่ครับสำหรับผลงานในไฟต์นั้นครับ ซึ่งเจ้าตัวเองครับก็น่าจะบอกครับว่ายังไหวอยู่อะไรเนาะจับแพ้ได้ยังไงแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ และนั่นคืออดีตที่ผ่านมาในครั้งก่อนครับ และครั้งนี้ถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริง ๆ ครับ เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับ อาจจะเป็นศึกล้างตาหรือศึกย้ำแค้นแห่งปีเลยก็ได้ครับ ซึ่งไฟต์ล่าสุดของทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กนั้นก็ถือว่ายังร้อนแรงเลยครับ โด่งดังไปทั่วเมืองญี่ปุ่นเลยครับ และทางด้านเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เองครับ ก็กระชากเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งมาไว้กับตัวเองครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งว่างในการชิงแชมป์กับทางด้านฟาบราซิโอ อันดรานเดร เด็กซ่าบราซิลครับ ในเรื่องฟอร์มของทั้งสองคนนั้นเราไม่ต้องติเลยครับ ถือว่าสุดยอดทั้งสองคนครับ แต่เรื่องน้ำหนักเองครับ วันนี้แอดมินก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันครับ ถ้าชกกันจริงๆครับ ทางด้านเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้น่าจะไม่ลงมาแน่นอนครับ ทางด้านซุปเปอร์เล็กของเราน่าจะได้ปีนขึ้นไปชกครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับเราก็ได้เห็นแล้วครับ ว่าทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กเองนั้นก็อยากหาความท้าทายใหม่ๆ เคยประกาศหลังจากที่เจอกับทางด้านรถถังครับ ว่าอยากจะเจอกับทางด้านเจ้าแฮกเกอร์ตี้ครับ ให้ปีนขึ้นไปก็ปีนครับ และทางด้านเจ้าแฮกเกอร์ตี้เองครับ ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเจอก็ให้เจ้าซูเปอร์เล็กปีนขึ้นมาใน weight ของเขาครับ ซึ่งถ้าได้เกิดว่าเจอกันจริงๆครับ เรื่องของน้ำหนักเราก็ต้องดูกันในอนาคตว่าเราจะตกลงชกกันในน้ำหนักไหนกันแน่ครับ มาเดี๋ยวเราไปดูแฟนมวยครับ ว่าแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรเเกี่ยวกับคู่นี้ครับ เห็นว่าอยากดูกันเหลือเกินครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราไปส่องคอมเมนต์ของพี่ๆแฟนมวยกูรูโซเชียลของเราครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับคู่ในฝันคู่นี้ครับกรรมการเช็ดนวมเช็คกระจับสับมือชกยกที่หนึ่งมาคอมเมนต์ที่หนึ่งเลยครับสำหรับซุปเปอร์เล็กแล้วพร้อมสู้ทุกรายการ ยิ่งชกยิ่งโหด ยิ่งชกยิ่งแกร่ง บอสชาตรี คงมอง rematch กับรถถังก่อนนะครับ แน่ๆ ถ้าเกิดว่าชนะแบบสวยๆ อาจจะให้ข้าม weight ไปชิงอีกรุ่น ซึ่งยังไม่มีใครทำได้นะครับสองรุ่นในเวลาเดียวกัน ในศึก ONE Championship ผมว่าเวลานี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์คนที่อยากให้ซุปเปอร์เล็กเจอที่สุด คืออีเลียสปากดี อยากทำให้เล็กขย่ำมันหนักๆไปเลยครับ เรื่องของเจ้าอีเลียสครับ โอ้โห แอดมินดูแล้วครับ จากการโพสต์ของเขาครับ โอ้โห มันเย้ายวนเหลือเกินครับ แอดมินอยากจะตอบแทนเจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับว่า เข็มขัดอยู่กับใคร คนนั้นแหละครับ คือเบอร์หนึ่งครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าต้องพร้อมมากกว่าที่ชกกับทาเครุนะครับซุปเปอร์เล็ก เพราะเจ้าแฮกเกอร์ตี้หมัดคมเร็วและหนักกว่าครับ และก็ต่อยใบหน้าแม่นยำกว่าเจ้าทาเครุอีกนะครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าฝากมุมมองสักนิดหนึ่งนะครับซุปเปอร์เล็กเพิ่มอาวุธอีกหน่อยนะครับ ลูกถีบแบบตะวันฉายหรือครูสามารถครับ ผมว่าแก๋วเลยครับสำหรับลูกนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าซูเปอร์เล็กเสียเปรียบ weight เล็กกว่า พบกันคนละครึ่งทางดีที่สุดครับ ผลแพ้ชนะอยู่ที่ความเก๋าความรวดเร็วและก็อาวุธซูเปอร์เล็กไม่กลัวครับ มวยทรงนี้ซูเปอร์เล็กชอบมากครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าถูกคู่ปากหัวตัวเท่า คู่นี้น้ำหนักที่แท้จริง เอาเป็นว่าจัดเมษายนนี้ไปเลยครับ เอาชัยชนะกลับมาเล่นสงกรานต์บ้านเราครับ ท่านต่อมาบอกว่าอยากขาแดง ขาบวมเหมือนทาเครุก็จัดมาครับแฮกเกอร์ตี้ ฮ่าฮ่าฮ่าท่านต่อมาครับบอกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็หนักจริงนะครับ แต่จะช้ากว่าซุปเปอร์เล็กหน่อยครับ มองว่าเสียเข็มขัดครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ถ้าเกิดว่าชกกับซุปเปอร์เล็กจริง ๆ ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าอีกคู่ในฝันเลยครับ มวยฝีมืออาวุธหนักมาเจอกันแบบนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์เล็กครับในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครับ เข้าทางอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องคุมน้ำหนัก เพียงแต่ซ้อมให้ถึงกินโภชนาการเสริมกล้ามเนื้อให้แกร่ง เตะถีบให้ดีแฮกเกอร์ตี้ถึงจะดีกว่าเก่า แต่ก็เข้าซุปเปอร์เล็กไม่ติดครับ ท่านต่อมาบอกว่าเกรงว่ารูปเกมจะเหมือนสมิลล่าครับอาลิเซียนะคะถือว่าวันนั้นเองครับทางด้านสมิลล่าเองครับโอ้โหความสูงมันสูงเหลือเกินครับ เหมือนต้นตาลครับเตะกับต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ สุดยอดจริงๆครับวันนั้นครับ ยอมรับหัวใจทางด้านอาลิเซียจริงๆครับ ราชินีมวยไทยของเราปัจจุบันนี้ครับ สู้สุดใจจริงๆครับท่านต่อมาครับบอกว่าคู่นี้สูสีกันมากครับ ฝีมือและสภาพร่างกายของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ปัจจุบันกับในอดีตต่างกันมากนะครับ ปัจจุบันแฮกเกอร์ตี้อย่างโหดเลยครับสองไฟต์ล่าสุดพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับ ถ้าเจอกันจริงๆ เป็นนักชกระดับซุปเปอร์สตาร์ทั้งคู่ครับ ใครพลาดก่อนมีสิทธิ์ร่วง ถ้าชกกติกามวยไทย ผมชอบซุปเปอร์เล็กครับ ถ้าชกกติกาคิกบ็อกซิ่ง ผมชอบแฮกเกอร์ตี้ครับ เป็นคู่หยุดโลกของค่าย ONE อีกคู่นะครับ น่าติดตามชมเป็นอย่างยิ่งครับ จัดไปครับบอสชาตรีครับ <laughs> ฮ่าฮ่า ท่านต่อมาครับบอกว่าแรงปะทะจะมีผลมากครับ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เต็มเวทต่อยมาสองไฟต์เวทนี้ซุปเปอร์เล็กเบ่งขึ้นมาจะเสียเปรียบอาวุธจะดูช้ากว่าแน่นอนครับ ท่านต่อมาบอกว่าคู่นี้แฮกเกอร์ตี้เคยแพ้ซุปเปอร์เล็กในรุ่นฟลายเวทแต่ถ้าเจอกันในรุ่นแบนตัมเวทผมเชียร์แฮกเกอร์ตี้ครับ เวทนี้น่าจะเป็นเวทที่เหมาะกับรูปร่างแฮกเกอร์ตี้มากที่สุด เพราะเนื้อตัวมาเต็มและน้ำหนักอาวุธทำให้คู่ต่อสู้สะท้านสะเทือนได้มากกว่าครับ เนื่องจากไม่ต้องรีดน้ำหนักมากจนเหลือแต่กระดูก ซึ่งทำให้ชกเป็นไก่จิกเหมือนในรุ่นฟลายเวทครับ ผลการชกในรุ่นฟลายเวทไม่น่าจะเอามาเปรียบเทียบได้ในรุ่นแบนตัมเวทครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มันมากแน่นอนครับ เดาแทบไม่ออกเลยว่าผลจะเป็นอย่างไรครับ ทั้งรูปร่างที่ใกล้เคียงกัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเลย ส่วนเรื่องความสามารถตอนนี้ผมว่ากินกันยากมากครับ น่าจะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าแฮกเกอร์ตี้เคยให้ความเห็นคู่มวยกับทาเครุซุปเปอร์เล็กครับว่าเขาเคยเจอมากับตัวแล้ว ตอนแข่งกับทางด้านซุปเปอร์เล็กครั้งแรก ทางโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็บอกนะครับว่าไม่สามารถเข้าไปในวงในได้เพื่อต่อยซุปเปอร์เล็กได้เลยครับ ในวงเล็บเหมือนจะป๊อตป๊อตซุปเปอร์เล็กด้วยซ้ำไปครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับท่านต่อมาครับบอกว่าน้ำหนักน่าจะตกลงกันคนละครึ่งทางไหมครับครู และก็มีคนมาตอบกลับนะครับว่าไม่ต้องลดครับเต็มเวทไปเลยครับ ก็ถือว่าจบไปแล้วครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนมวยครับ ก็ถือว่าอ่านฟังกันเป็นทัศนคติ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับหนึ่งคนหนึ่งความคิดเห็นหนึ่งล้านคนหนึ่งล้านความคิดเห็นครับ เรามาแบ่งมาแชร์กันครับ ก็ถือว่าเป็นการพี่บอกน้องน้องบอกพี่ครับ ก็ถือว่าพูดคุยกันสนุกเฮฮากันไปครับสำหรับวันนี้เองครับหลักๆ ก็คือเรื่องน้ำหนักนั่นเองครับ หลายคนเองครับก็เป็นห่วงเรื่องน้ำหนักครับว่าจะชกกันเวทไหน หรืออย่างไรดีครับ เรื่องน้ำหนักก็เป็นหลักอยู่แล้วครับ และก็ตั้งแต่เจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับเหมือนที่แอดมินเคยบอกตั้งนานไปแล้วครับ ตั้งแต่เขาชกกับน้องโอเขาก็ขยับเวทขึ้นมาหมัดของเขานั้นถือว่าทรงพลังมากในเรื่องของการออกอาวุธครับ ทั้งหมัดและก็ตั้งเตะและการเข้าออกเร็วจริงๆครับ ถือว่าวินัยของเขามันสุดยอดจริงๆครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงครับ ถ้าเกิดว่าคู่ในฝันนี้เกิดขึ้นจริงๆครับ น่าจะเป็นที่ฮือฮาสุดยอดจริงๆครับ เพราะว่าเป็นนักมวยไทยเจอกับนักมวยต่างชาติ ก็ถือว่าแฟนๆมวยครับ น่าจะให้ความสนใจอย่างยิ่งเลยครับสำหรับคู่นี้ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในประเด็นหน้า สวัสดีครับ